เสร็จ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ับพวกเรา
ครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
นักแสดงจากซีรีส์เรื่อง GELBOYS สถานะกั๊กใจ
แนะนำตัวทีละคนได้เลยค่ะ เริ่มจากนิวก่อนก็ได้ค่ะ
นะครับสวัสดีครับ นิว chayapak ครับ รับบทโฟร์มดครับ
สวัสดีครับไปมนตภูมิครับรับบทเป็นเชียนครับผม
สวัสดีครับเลออนครับรับบทเป็นบัวครับ
สวัสดีครับ พีเจครับ รับบทบ้าบิ่นครับ
อ่า วันนี้เราก็ดู อี พี หนึ่งกันไปแล้วเนอะแต่ว่าเราก็อยากจะรู้จักน้องๆทุกคนมากขึ้นอีกนิดนึง หนึ่งเรื่องที่อยากให้แบบว่าทุกคนรู้จักเรา และเป็นเรื่องที่คิดว่าไม่มีใครรู้จักเราเรื่องนี้เลย คืออะไรบ้าง ขอคนละหนึ่งเรื่อง สั้นๆ และลูกยาวๆ
ไปจริงใจแต่เชียนกักใจครับ
เออ เอาละเปิดมาขนาดนี้แล้ว
โฟร์มดใจอ่อนแต่ว่านิวใจแข็งครับ
เอ้ยไม่ธรรมดา
ยัง
บ้าบิ่นนิสัยเหมือนพีเจเลยครับ
เอ้า โอเค
โอเค ได้
เอ่อบัวคือเลออนคูณสิบครับ
นี่เรื่องไหนอ่ะ อยากรู้เลยอ่ะ คูณสิบเรื่องไหน
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลย
อ่า โอเค วัยรุ่นสมัยเนี้ยคือแบบเขามีกิจกรรมที่สยามกันแบบเยอะแบบเยอะมาก ก่อนที่เราจะถ่ายเรื่องเนี้ย มันมีอะไรที่เราไม่เคย เอ้ย ที่เราเคยทำมาแล้วบ้าง เออ
โอ้โห
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่เคยทำอะไรเลย
ถ้าถ้าเป็นในเรื่องนี้แทบจะศูนย์เลยครับ เพราะว่าในเรื่องก็จะมีอาการถ่าย TikTok ใช่ไหมฮะแล้วก็
เออ
เล่นดนตรีที่สยาม แล้วมีอะไรเนี่ย
อืม
แล้วน้ำแดนซ์
Random Dance แล้วก็มี
เคยโดนสัมภาษณ์ปะ
สัมภาษณ์
อ่ะสัมภาษณ์ไม่เคยโดนครับ
เออเคยสัมภาษณ์ไม่เคยไม่เคยเดินสัมภาษณ์ด้วย ไม่ค่อยเดินหรือเปล่าสยาม
ใช่
อืม
อาจจะใช่อาจจะเกี่ยวไม่ค่อยเดินอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปแบบ
เออ
research ทั้งหมด
แล้วแต่ที่พูดมาทั้งหมดก็คือในเรื่องนี้เราได้ทำหมด
ได้ทำหมดครับ
ได้ทำหมดเลย อะไรที่ชอบที่สุด
ถ้า
แต่ละคนอะไรที่ชอบที่สุด
แรนดอมไหมแรนดอม
ถ้าของเออ
เริ่มเริ่มได้
ถ้าส่วนตัวผมอะผมชอบที่เราไปเวิร์กช็อปที่สยามคือกินร้านกล้วยๆมากกว่า ชอบแบบชอบชอบกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ชอบ ชอบกิน
ไม่แล้วก็
จบแค่นั้น
ผมอะเคยผมเคยผ่านร้านกล้วยๆมา
นี่มันคือกิจกรรมของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ที่สยามต้องไปร้านกล้วยๆ
ก็ก็กินกันอยู่ปะ
ใช่
ก็เป็นหมุดสำคัญที่
สมุด
เออ
ต้องต้องไป
สำคัญ
เออใช่
โอเค
ใช่ครับ
ใช่ต้องไป แล้วเราเราเรากินอะไร
ผมกินจำจำชื่อเมนูไม่ได้แต่ว่าเคยผ่านกล้วยๆมาหลายปีมากแล้วยังไม่มีโอกาสได้กินเลย
ทำไมอ่ะทำไมทำไมแต่ก่อนไม่กล้าเข้าไปกิน
เออเพราะรู้สึกไม่รู้เหมือนกันครับไปกินคนเดียวมั้งครับแล้ววันนั้นเหมือนไปกันไปเวิร์กช็อปที่สยามครับจะมีวันเวิร์กช็อปที่ไปสยามเนี่ย
เออ
ผมก็ได้ลองกินอะไรเงี้ยผมจำได้ผมยิ้มไม่หุบเลยอะไรเงี้ยมัน
ก็คือแบบว่ารอคอยมานานแล้ว
เออมันอร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอืม
อะไรก็ไม่จำเมนูไม่ได้อีก
เออ จำชื่อจำชื่อเมนูไม่ได้อะ
แล้วมันหน้าตาเป็นยังไงลูก
กล้วยพองโตมั้งครับถ้าถ้า
อ่
อ๋อใช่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 
จำไม่ผิดเออเออใช่ไหม
า
ใช่
กล้วยพองโต
ก็คืออร่อยจริง
โอ้อร่อยมากใน documentary คือผมยิ้มเลยกินเข้าไปอ่ะ
เออ
กินไม่หยุด
กิน
เออกิน
กิน
ไม่หยุด
แล้วยิ้มเลยอ่ะ
ไม่หยุด
อืมเลออนล่ะครับ
ของผมกิจกรรมที่ชอบน่าจะเป็น Random Dance
อ่ามันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ถึงจะไม่ได้อยู่ในซีนใหญ่ แต่ก็รู้สึกว่าอันนั้นเป็นอีเวนต์หนึ่งหรือว่ากิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นที่สยามที่ผมน่าจะ enjoy มากที่สุด ตอนถ่ายทำด้วยแล้วก็ของจริงด้วย
อ่า อ่าแล้วเรามีอยากจะไปอีกไหม
จริงๆอยากไปนะ แต่ว่าถ้าไปคนเดียวก็อาจจะเขินหน่อย
อืมเหรอ
อาจจะต้องไปด้วยกันหรือเปล่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไป
ไม่ไป <laughs> เพราะว่าเราชอบชอบแดนอยู่แล้วใช่ไหมเลยไม่ไป
เอ่อไปดูได้ครับแต่ว่าคงไม่ได้ไปแดน
โอเคอ่ะไปละ
ผมว่าน่าจะเล็บเจลมั้งเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบใหม่มากสำหรับผมอะไรเงี้ยอย่าง
อ่า
เหมือน background ผมผมอาจจะเคยเต้นมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเล็บเจลนี่มันใหม่มากอะฮะแล้วก็แบบพอไปที่ร้านแล้วแบบเขาทำได้ทุกลายจริงๆฮะแบบถ้าเราต้องการลายอะไรแค่บอกเขาอะไรเงี้ย
เออเก่งมากเลยเนอะแบบมันเป็น
เก่งมาก
art ที่แบบ
ใช่ฮะหรือแม้แต่แบบอะไรที่รายละเอียดเล็กๆมากๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
ที่สุดอะเออ แล้วมันเป็นที่พื้นที่เล็กมากเนอะเขายังวาดได้แบบเออ
ใช่ครับ ครับผมใช่ทำเล็บฮะ
ทำเล็บเลย
อือฮึ
ครับ
อ่ะ
ของผมก็ทำเล็บเหมือนกันครับเพราะว่าผมชอบแฟชั่นอยู่แล้วโดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่าพอเหมือนได้ทำเล็บรู้สึกว่าเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นเสื้อผ้า
อืม
เหมือนเป็นอ c เซสซอรี่ใหม่ที่รู้สึกว่าอ๋ออ๋อมันทำให้การแต่งตัวเรามันมีสีสันมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการทำด้วยครับไม่ใช่แค่แบบให้เขาทำนะ
ก็เลยทำได้เลยตอนนี้ให้ทำให้ทำก็คือจริงเหรอ
ใช่ตอนนี้ก็ติดเล็บเอง ก็สามารถตะไบได้ทำให้หน้าเล็บ
เออวาดด้วยอะไรพวกนี้
วาดด้วยอบได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะจริงป่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ขอนิดนึงเนาะ
ได้เลยครับแต่ว่าอาจจะต้องไปล้างอีกทีนึง <laughs> ทำเสร็จอาจจะต้องล้างเลย
โอเคมีอะไรที่แบบว่าเด็กสยามเขาทำกันแล้วคือแบบว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเฮ้ยเขามีอันนี้กันด้วยเหรออะไรเงี้ยเออแล้วพอมาทำเรื่องเนี้ยแล้วได้รู้มีไหมโอ้โห dead air มาก
ขอคิดสักครู่นะฮะ
จริงๆรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในเรื่องแต่ว่าเยอะอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าให้สมัยนี้ให้ความสำคัญกับแบบการโดนสัมภาษณ์ปะ
เออ
อืม
อ่า
อืม
เด็ก
อืม
อืม
นี้เหมือนเด็กๆ
อ่าอ่า
อ๋อใช่
make sense
อยากโดนสัมภาษณ์
เอออยากโดนสัมภาษณ์อะไรเงี้ย
คนประมาณผมว่าน่าจะสี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ไปเดินตรงถนน
เออ
อืม
เพราะว่าอยากโดนสัมภาษณ์ใช่ไหม
สยามโซนร้อนอะคือเพื่อให้ไปโดนสัมภาษณ์คือตั้งใจแต่งตัวมาแล้วก็แบบเดินให้คนมาสัมภาษณ์
อืม ต้องเดินต้องคออย่างนี้ด้วย
ใช่ต้องแบบ
อืม
จริงๆสมัยก่อนมันก็มีนะที่แบบไปขอสัมภาษณ์อ่ะแล้วมันก็น่าจะหายไปสักพักนึงแล้วว่ามีตอนนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยคอนเทนต์มันแบบเยอะด้วยมั้งในลงอะไรเงี้ยอืม
อืม
อืม
ผมว่าความแบบ personality ของเด็ก Gen Z มากกว่าสำหรับผมเพราะว่าแบบเหมือนเมื่อก่อนถ้าเกิดการสมมติสัมภาษณ์อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบเพื่อนผลักกันเองอะแบบเฮ้ยไปสิวะไปสิวะแต่เด็กรุ่นใหม่เขาดูเหมือนแบบ
อืม อืม เออเออเออใช่ใช่ใช่เออ มาสับฉันสิ
ไม่มาไม่มา
เออแบบ
ไม่มา
มาได้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วทุก
welcome ใช่ไหมเออ
อืม
คนเขาแบบกล้าที่จะแสดงออกแล้วว่า
อืม
บอกว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรคิดยังไงไลฟ์สไตล์เป็นไงอะไรเงี้ยก็จะจะเห็นได้ชัดจากแบบ ถ่าย TikTok ด้วยอะไรเงี้ยทุกคนกล้าที่จะถ่าย TikTok ตามสยาม
เหมือน
จุดต่าง
มันเป็นเรื่องแบบปกติของเด็กๆที่เขาทำกันเราเราก็เลยรู้สึกว่าคือแบบเอ้ยใครๆก็ทำได้
ๆใช่ครับ ซึ่งเมื่อก่อนแบบมันมันไม่ได้กล้ากันขนาดนี้ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าแบบทุกคนควรแบบได้ลองเยอะๆ แล้วก็เจอตัวเองเร็วๆอะไรเงี้ยนะครับ
เออ เนี่ยแล้วคือแบบพอเรื่องนี้แบบ on ไปใช่ป่ะแค่มันเหมือนแบบเหมือนหลายๆอย่างอะที่คนแบบอยากจะมาทำสิ่งที่เราทำกันในเรื่องเนาะว่าไหมว่าไหม
ครับ
อือหือ
ใช่ฮะ
อืมแล้ว อี พี สองมีอะไรอะที่เขาจะทำตาม
ฮันแน่
เนี่ยพี่หลอกถามอีกแล้ว
แน่
เออมันจะมีอะไรนะอ่ะเราคิดว่าทำไมต้องเป็นอองลีพ็อกซี่
อ่ะทำไมอ่ะ
เออทำไมต้องเป็นอองลีพ็อกซี่อ่ะ
ก็เพราะว่าอองลีเขาหล่อนะครับผม
เออ
ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นไอดอลทางด้านแบบว่าเอ่อการแต่งตัวทรงผมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นไอดอลอยากเป็นแบบพี่อองลีเขาใช่
พี่อองลีเขา
อันนี้คือใครพูดโฟร์มดหรือนิว
เอ่อก็ทั้งโฟร์โมสทั้งนิวก็รู้สึกว่าอองลีหล่อหมดเลยนะ
โอเค
ลองทำท่าจับผมเสร็จผมเนี่ย
ต้องต้องทำหน้าแบบพี่อองลีเลยปะ
โชว์เขาหน่อย เออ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 
แต่ว่าถ้าซีรีส์เรื่องนี้ทำเมื่อสิบปีที่แล้วอาจจะเป็นเจเลอร์นายบายนายไหม
ก็คิดว่าคงเป็นพี่เจครับเพราะว่าแบบว่าแต่ว่าคนเล่นอาจจะไม่ใช่ผมนะ
เออต้องเป็นใครดี
อาจอาจจะต้องเป็นพี่เจ
พี่เจได้ไหมได้ไหมถ้าถ้าเป็นเมื่อหลายก่อนปีที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่อองลีพ็อกซี่อาจจะเป็นเจเลอร์นายไปนายหรือเปล่า
อ่ะ
หรือเป็นไปมาก่อนเปล่า
เป็นเป็น เอออาจจะเป็น
อุ้ย
ผมว่าอาจจะเป็นไปมากก่อนมากกว่า
อืม
หนุ่มแบบหนุ่มคิ้วเข้ม
เออ
หนุ่มคิ้วเข้ม
ทุกคนเคยได้ยินเรื่องเอ่อเคยดูเรื่องรักแห่งสยามไหม
ครับ
ใช่
เคยได้ยินใช่ป่ะเอออาจจะเกิดไม่ทัน
เคย
ผมทันครับ
เออแต่ผมเคยดูนะ
ไงเราก็แอบเนียนๆไปได้ไงเออแบบเคยได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ผมผมก็ทันอยู่
แล้วห่างสยามเป็นชื่อเพลงเหรอฮะหรือว่าเป็น
เฉย
เอ็ม วี
ๆได้อยู่เนียนได้อยู่มีหลายๆคนบอกว่าเรื่องนี้อาจจะทำให้หลายๆคนน่ะนึกถึงเรื่องรักแห่งสยามเออเราแบบว่ารู้สึกยังไง
จริงๆก็ยินดีมากๆนะที่เขาแบบว่านึกถึงเอ่อภาพยนตร์ที่เป็นแบบเหมือนตำนานหนึ่งตำนานของประเทศไทยอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าโหก็ก็มีความกดดันประมาณหนึ่งที่เขาแบบว่าเห็นเห็นเราแบบ
อืม
มีความคล้ายคลึงกับรักแห่งสยามก็ก็ยังไงดีคิดว่า
คือจริงๆอาจจะไม่ได้คล้าย
มัน
เออ
แต่ว่ามันอาจจะให้ทำให้คนนึกถึงอะไรอย่างนี้เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า relate ได้อะไรเงี้ยก็ก็ขอบคุณมากๆครับที่ที่นึกถึงอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วถ้าเรื่องนี้คือแบบนึกถึงรักแห่งสยามไม่ใครจะเป็นนิวใครจะเป็นโต้ง
ก็ถ้าวัดจากทรงผมแล้วก็
ไม่โดนหลอกด้วยอะไรพวกนี้ไว
ผมแค่ผมเหมือนโต้งแต่หน้าไม่เหมือนครับ <laughs> ผมไม่สู้เขาหรอกครับ
เอออ่ะจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนาะมันก็อาจจะแบบว่าดูยุ่งเหยิงเท่าที่ดูแบบรู้สึกว่ามันน่าจะยุ่งเหยิงกันนิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะจริงๆแล้วใครคู่ใคร
จำไม่ได้แล้วครับลืมแล้วนานมากเลยเนี่ย
วัยรุ่นก็มีโอกาสที่จะแบบ
เออนะ
ทำความรู้จักกันทุกคนอะไรเงี้ย
จริงๆผมคู่พี่ไปตอน
ใช่
เฮ้ยอย่าบอกเขาสิ
จบเลย
เฉลยเลยเหรอ
เฉลยเลยจริงๆผมคู่พี่ไป
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ยเล่นเล่นเวล็อกอันเนี้ย
ฮะ
แต่เป็นจริง
แต่เป็นจริงแต่เป็น
จะ
โอเค
จริง
บอกไหมว่าเราคู่กัน
แต่เราจะได้เล่นเวนี้ปะล่ะ
บอกไหมบอกเลยไหมเราบอกเลยมา
ไม่จะบอกว่า
อืม
ผมคู่เลออนครับ
เฉลยอย่างนี้เลยเหรอ
เฉลยเลยเล่นไปหรอก
เฉลยเลยอ่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว
ยิ่งเฉลยเขายิ่งรู้
อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเสียงโทรมาจากพี่บอสก็คือเออ
ไม่เหรอ
ครับ
เราจะได้รู้ว่าจริงหรือว่าไม่จริง
ไม่เป็นไร
จริงๆแล้ว signature ของพี่บอสอะมันจะเป็น feel แบบว่า มันต้องผิดหวังมันต้องร้องไห้มันต้องมีอะไรเงี้ยแล้วคือในแบบ
อืม
teaser เราก็เห็นด้วยอยู่แล้วเนอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าถึงวันนั้นน่ะเราคิดว่าเราจะบอกมัมหมี่เราว่ายังไง
หุยรับไม่ได้
ก็ โหยใจสลายกันแน่นอนอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ไม่แต่อาจจะไม่เปลี่ยน
เออ
มัมหมี่จะใจ
ก็ได้นี่
ฮะ
สลาย
เออ
พี่เจจะบอกมัมหมี่ว่ายังไงถ้าถึงซีนนั้นแล้วปุ๊บ
เออแบบมันมันเป็นแค่การแสดงครับอย่าว่าพี่ๆเขาเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออเป็นการโอ้โยนอย่างเงี้ย
อย่าว่าพี่ๆเขาเลย จริงๆมันเป็นแค่การแสดง
เอาละ
คือผมไม่ผิดดีกว่า
หุย
ผมไม่มีอะไรผิด
เออทำอะไรไม่เคยผิดอยู่แล้วถูกไปเสมอแหละ
ผมทำอะไรไม่เคยผิด ผมทำอะไรไม่เคยผิดอยู่แล้วครับผมน่ารักมาเสมอครับ
เอออ่ะเลออนจะบอกมัมหมี่ว่ายังไง
ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้มีครู ใช่ก็ตอนท้ายจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันแต่ว่าตอนนี้ขอยืนดูทุกคนแบบทะเลาะกันสามคน ผมขอถ่ายคอนเทนต์ TikTok คนเดียว
โอเค
ไม่เป็นไร
อ่ะ ถ้าวันที่เราร้องไห้เราจะบอกมัมหมี่ว่ายังไง
มาม่าช่วยหนูด้วย
เออ
เราเนี่ยน่าจะร้องไห้หนักสุดไหมเนี่ย
ก็ต้องตามดูครับว่ายังไงแต่ว่าก็จะบอกว่า ทุกอย่างเป็นการแสดงนะครับผมชีวิตจริงเรารักกันดีนะทั้งสี่คนแล้วก็เออเป็นแบบว่านี่แหละครับวัยรุ่นก็มีเป็นแบบผิดหวังทำคนอื่นเจ็บตัวเองเจ็บเองร้องไห้มีความสุขก็เป็นชีวิตของวัยรุ่นครับ
อืม
แล้วเราเจ็บไหมในเรื่องเราเจ็บ
สุดๆกักมาก็ต้องกักกลับเอาไว้เข็ด
เออ
เออแล้วคนที่เราดึงเข้ามาอยู่ในสมการเนี้ยเจ็บไหมเจ็บไหม
อืม
ก็
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้เรื่อง
ก็ก็ผมไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ
เออผมจำไม่ได้ว่าเรื่องเป็นไงแต่ว่ามัมหมี่ด่าให้เละเลยครับมัมหมี่ด่า
ผมไม่เกี่ยว
อุ้ย
ให้เละ
เนี่ยแล้วก็ไปพูดอย่างเงี้ยแล้วก็โดน
เออ
อยากหยอกนะ
มัมหมี่ต้องด่าใครเยอะสุดพีเจ
โอ้โหได้ทุกคนเลยนะ
ยกเว้น
ฮะยกเว้นผมได้ทุกคนยกเว้นผม
เพราะผมยังไงนะเพราะผมอะไรนะ
ว่าผมยังไงก็ไม่ผิด
เออ
ระวังโดนนะอาจจะมีบางฉากที่แบบ
เอออาจจะโดนก็ได้นะใครจะ
ฮะ
อาจจะมีนะอาจจะมีนะ
ไปรู้
ไม่รู้ผมมั่นใจว่ามัมหมี่ไม่ทำร้ายผม
ทะเลาะกับใครไว้
อืม
อย่าให้มันมีรู้
มัมหมี่ไม่ทำร้ายผมอยู่แล้ว
ทำใครเจ็บอย่าให้มันมีรู้
อ่ะพี่บอสบอกแล้วเนอะว่าแบบว่าจะมีการต่อยอดให้น้องๆทั้งสี่คนเนอะ เพราะว่าซีรีส์แบบสั้นจังเลยมีแค่หก อี พี อะไรอย่างเงี้ย เรามีเพลงไปแล้วหนึ่ง
เจ็ด
เจ็ดฮะ
เจ็ด อีพี
อี พี
เหรออุ้ย พี่นับเลขผิดขอโทษด้วย <laughs> มีแค่เจ็ด
แต่มี อี พีศูนย์ด้วย
อี พี เออมี อี พีศูนย์อ่า
อ่ามีพิสูอืม
แล้วก็ behind the scene อีกประมาณสิบอัน
อือหือแล้วก็มี อี พี Special อีกสิบสอง
ถูก
อ่าโอเคเราได้ดูทั้งปี
ครับ
ถ้าเกิดลูกค้าเข้าก็จะมี side story ไปเรื่อยๆตลอดไปทั้งปี
<laughs> Smart work man
เออ
ได้ทุกสิ่ง
แหมเรื่องนี้ต้องให้จริงๆนะ
ไม่ธรรมดาเลยแต่ละ
ได้ทุกสินค้า
เก่งมากเจ
คน เออ
คือถ้าเกิดแฟนๆเนี่ยอยากจะดูพวกเราต่อในโปรเจกต์ GELBOYS แบบว่าตัวละครจะเติบโตไปยังไงเนี่ย
พนมมือ
โอ้แค่มีลูกค้า ทางลูกี้สามารถจัดให้ได้หมดว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะต่อไปเป็นยังไง
ใช่ครับ
ก็
พวกเราก็ขยันขันแข็งเนาะเป็นแบบว่าเด็กขยันทำงาน
ใช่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 
ตั้งใจทำงาน
ครับส่งครอบครัวแล้ว
เออ
อืม
ก็เออมีวินัยมากๆครับ
เออ
จริงๆถ้าอยากเห็นตัวละครพวกเราเติบโตไปในทิศทางไหนเนี่ย ติดต่อมาเลยครับ
เออ
รับรองว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
หรือหรือถ้าใครอยากเห็นพวกเราสลับเล่นเป็นตัวไหนเนี่ยก็ได้เลย
ได้เหมือน
ได้
นะครับผม
กัน
เลยพร้อมเราพร้อมเลยทันที
ได้เลยพร้อม
สู้งานครับ
เออ
สู้งาน
จริงๆครับ ไม่ใช่ปัญหาหลักครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่
ขายเก่งสุดเออ อ่ะเพลงเราก็มาแล้วเนอะหนึ่งเพลง
อืม
แต่มันน่าจะมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมมันจะมีอะไรอีกนะ
โอ้ยมันก็มันก็
ก็ความจริงเหมือนถ้าเกิดเพลงของวงบัสเพลงกักก็จะพูดถึงเรื่องแบบการกักอะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะมีเพลงของ
อ่า
special ของพวกเราด้วย
อ่า
ก็ที่ได้ฟังนิดนึงที่งาน press con ก็จะพูดถึงแบบความน่ารัก
อ่าอ่า เออเราก็เต้นกันน่ารักอยู
แบบ ใช่ครับ
่
แต่ว่าต่อไปจะ
ยังไงสิ
มีเพลงเกี่ยวกับอะไรยังไงก็
เฮ้ยไม่มีร้องไห้ไม่มีเพลงเศร้าหรือเปล่า
ต้องรอชม ก็ต้องรอดูเหมือนกันครับผมคิดว่า
เออ หรือว่าจะเป็นยังไงนะเลออนมันจะเป็นยังไงนะเพลงเราเพลงต่อไปจะเป็นยังไงนะ
มันจะมันจะ มันจะยังมันจะฮอป
เพราะ
เออ <laughs> ก็เหมือนจะมีนะผมก็ไม่มั่นใจแล้วก็เพลงที่เราโชว์วันที่สอง
อืม
จะมีเวอร์ชันยาวแบบเวอร์ชันเต็มไหมอันนี้ก็
จำไม่ได้นะ
ก็
จะไม่
อืม
ช่วงนี้ทำงานเยอะครับขอโทษ
นอน
ฮอป
แล้วก็
น้อยนอนน้อย
มีงานมีเพลงเดี่ยวปะมีหรือเพลงคู่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับก็ต้องรอติดตาม
มีคนละสิบครับสิบเพลงคนละ
ซ้ำซ้ำสิเพลงอะซ้ำ
แต่ถ้ามีอ่ะถ้ามีแล้วอยากได้ยินเป็นคนแรก
สิเพลงซ้ำซ้
ถ้าถ้ามีเพลงออกมาจริงๆแล้วอยากได้ยินเป็นคนแรกๆก็ต้องไปรอติดตามซีรีส์
อืม
ำอ่า
เพราะในซีรีส์มีแน่นอนถ้ามีนะครับ
เฮ้ยแสดงว่า อีพีสองน่าจะมีเพลงเนอะ
แต่เพลงอะไรก็ไม่รู้ใช่
น่าจะ น่าจะมี อี พีละเพลงป่ะ
อุ้ย
คุ้นๆป่ะคุ้นๆแบบนั้นป่ะ
มันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าครับพี่
อืม
จะได้ออกแบบอัลบั้มเลยไงตอนจบ
ต้องเจ็ดเพลงเลยนะถ้างั้น
เออ
ก็รอชมทุกวันเสาร์
อ่
อาจจะมีเพลงโผล่มา
อ่า
าโอเคเห็นมีเต้น challenge กับบัสไปเนอะเพลงกักใช่ป่ะ
ใช่
ครับ
ถ้าสมมติเราอยากจะให้แบบว่าแต่ละคนนะคะชวนบัสไปทำเล็บเจลด้วยกันแต่ละคนอยากจะชวนใครเพราะอะไรใครอยากตอบก่อน
ชวนหมดเลยได้ไหมฮะ
ไม่ได้หนึ่งคนเราอย่าหลายใจนะกักเก่งนะเราอะ
ใช่คนเดียว ผมชวนผมชวนไทย
อ่าทำไมคะ
เอาโดน
เพราะว่าคงคุยกันไปเรื่อยๆครับ
เออ
<laughs> คงแบบว่าไม่มีแบบจังหวะหยุดก็คงแบบปั๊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 บเฮ้ยพี่นิวเป็นไงไอ้ยไทยเป็นไง
เอออันนี้คือชมไทยเลยใช่ไหม
ไปเรื่อยๆชมไทยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมคุยกับไทยแล้วมันไปได้เรื่อยๆอ่ะ
อ่าคนไทยไปเรื่อยก็คือมาจากไทย
อืม อ่ะครับ
แน่นอนอ่ะพี่ไป
เลออนก่อนไหมขอคิดแป๊บนึงสิบสองคนไม่ได้
อ๋อผมก่อน <laughs> ผมน่าจะชวนขุนพลนะครับ
อืม
เพราะว่าก็เออเป็นเพื่อนกันที่มออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คุยกันแบบเลยเพราะว่าช่วงนี้โปรโมทซีรีส์ครับไม่ได้เจออะไรก็ไปอัปเดตชีวิตทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยกัน
อ่า
อืม
ผมน่าจะชวนน้องพีม
น้องพี
เพราะว่า
เพราะจะไปเต้นด้วยกัน
อ๋อด้วยฮะด้วยจะไปจะไปนั่งทำเล็บเจลแล้วก็โยกไปด้วย
อ่า
อ่าเป็นเป็นคนหนึ่งที่น่าจะคุยด้วยลื่นไหลสุดแล้วในนั้นแบบวัน
ส่วนใหญ่คุยอะไรกับพีมอ่ะ
วันไทยก็คุยไปเรื่อยเขาแบบว่าเราไม่ได้มีสาระขนาดนั้น
ทำไมบัสมีแต่คนไปเรื่อยเหรอ
เขาก็แบบเฮ้ยพี่อันนี้แล้วผมเฮ้ยน้องอันนั้นไงอะไรเงี้ยก็มีประมาณนั้นฮะ
อ่า อ่ะไม่มีตัวช่วยแล้ว
Next แล้วกัน
อืม
อืมทำไมครับ
เอาเมนเลยอ่ะ
เออเพราะเมนอะ
<laughs> โอเค
<laughs> เพลงนี้ต้องให้เขาเออ
เอา center เลยอ่ะ
ครับก็เหมือนแบบ ก็เหมือนที่ดูใน เอ็ม วี เนาะเก่งมากแล้วก็แบบโฮเพลงเยอะมากอะไรเงี้ยก็อยากรู้ว่าถ้าเกิด เขาทำเล็บอยากทำลายอะไรอะไรเงี้ยนะ
อ่าจะได้ไปแบบว่านั่งคุยกันเรื่องเพลงด้วย
ใช่ครับ
เป็น feel อยากเรียนรู้กันและกัน
ใช่แต่ไปสิบสองคนก็ดีครับผม
อ่ะ
ทำให้หมดเลย
เห็นไหมยังไม่เลิกกักอีก
ไม่อ๋ออุ๊ยตายละ
โอเคอ่ะ spoil อี พี สองกันหน่อยนะคนละหนึ่งประโยค ห้ามซ้ำกัน ประโยคยาวๆก็ได้นะ
หุย เอาดิ หนึ่งประโยค
เอาใครก่อน
กระเทยลูกเจี๊ยบ
ฮะ
กระเทยลูกเจี๊ยบ
ขอโทษนะพีเจ
อะไรอ่ะ
แหม
กระเทยลูกเจี๊ยบครับ
กระเทยลูกเจี๊ยบว่ารู้เลยอะว่าหมายถึงใครอะ
กระเทยลูกเจี๊ยบครับ
เออ
ผมเห็นแท็กใน Twitter อี พี แรกเขายกให้พี่นิวเป็นกระเทยลูกเจี๊ยบ
จริงเหรอไม่แสดงว่าเขาส่องอยู่ทำไมอะทำไมอะเข้าไปอ่านมาว่าทำไมเขาถึงไอ้นี่
เพราะว่ามันเป็นจริตของตัวละครที่แบบ
อืม
ใช่ซีนนี้คือเป็นซีนที่แบบไอ้นี่มากเลยเนอะเธอเขินไหม
ซีนซีนไหนนะครับซีนนี่กับพี่พี่ไปใช่ไหมครับ
ใช่ที่แบบว่าวุ๊บไปแบบมาดูเป็น moment เขินๆของแบบเด็กกำลัง in love อะไรเงี้ย
ใช่ก็จริงๆก็มีแบบเขินแต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่อยากให้เขารู้แล้วก็ต้องทำทรงของเราแต่ว่า
อืม
พอเล่นออกมาทำไมรู้สึกดูไม่ค่อยมีทรงเท่าไหร่
พอดูแล้วพอดูแล้วใช่ป่ะเออพอดูแล้วแบบ
<laughs> ดูแล้วครับดูแล้วแล้วก็ ที่พีเจบอกว่ากระเทยลูกเจี๊ยบก็รู้สึกว่าโอ้ขอบคุณมากครับ ที่ที่
เป็นคำจำกัดความที่
เป็นผมภูมิใจนะที่ทุกคนรู้สึกเรียกผมว่ากระเทยลูกเจี๊ยบอะเพราะว่าโอเคถือว่าทำถึง
อ่า
อืม
อืม
แต่มันน่ารักนะน่า
อืม
น่ารักขอบคุณครับ
รักน่ารักโอเค อ่ะงั้นเรา spoil ต่อเลย อี พี สอง
นั่นกระเทยลูกเจี๊ยบทำลืมเลยทีนี้
ลืมเหมือนกันเมื่อกี้คิดได้แล้ว
เอ่อ คิดออกกันไหมพี่ไหม
อะไรออนคิดออกไหม
ออกปะ
มีแต่ไม่รู้จะพูดยังไงให้ไม่ spoil
บ้า spoil มาเหอะก็ให้ spoil
ขี่ม้าไหม ขี่ม้า
ไม่จะบอกว่าคือเสียงทุกอย่างเข้าใหม่
จริงปะเนี่ย
ตายแล้ว
พี่เอาดี
ตายแล้ว
ก็ซิไปเถอะทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใหม่หมด
ๆขี่ม้า
ขี่มา
ขี่ม้า
หิมะ โหอ้อมโลกมากเลยอ่ะ
มันก็อ้อม
ขี่มาประมาณ
ก็แบบมันมันซีน โอเคโอเคโอเค
แหมห้ามเมื่อกี้จะห้ามห้ามเกิดไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค โอเคครับ
อ่ะโอเคผมได้แล้วครับ spoil สนุกกว่า อี พี หนึ่ง
โอ้ยธรรมดามากผิดหวังโอ้ยผิดหวัง
แห้งเลย
แถว อ่ะเร็วสู้เขาไปสู้เขาเร็ว
คืออยากพูดอะไรที่แบบว่าไม่ spoil แต่ถ้าคนไปดู อี พี สองแล้วจะแบบอ๋อนี่ไง
อ๋อ
อ๋อโอเคงั้น
เข้าใจปะ
อี พี สองคือกระเทยลูกเจี๊ยบหนักกว่าเดิมอีกครับ รอดู
กักสนั่นครับผม
เออ
อืม ตัวแม่ไปยืนเฉยๆนิ่ง
ตัวแม่ตัวมัม
อันนั้น อี พี หนึ่ง
ๆยืนสวย
ตัวพ่อไหม
อี พี หนึ่ง เพี้ยน
ก็ไม่รู้ว่าก็ตัวแม่เอาไปแล้วไง
หูกวางเรนเดียร์
เออ
เออ
อันนี้ spoil หนักอยู่นะเฮ้ย
เอออุ้ย
ไม่เป็นไรไม่มีใครว่าหรอกไม่
ตั้งใจ
ๆไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อืมเรนเดียร์บุกโลก
ไม่รู้พี่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยพี่พี่ดู อี พี หนึ่งทั้งสองรอบ
ก็ตอน
ไม่รู้เรื่องใช่หูกวางเรนเดียร์
อ๋อเขาไม่อยู่ในซีเขาไม่อยู่
อ๋อโอเคจำได้ละ
อุ้ยเนี่ยเนี่ยพี่ spoil เองนะอันเนี้ย
จำได้ละ
พี่พูดเองนะไม่ผมไม่เกี่ยวนะอันเนี้ย
จำได้ละ
พี่โบพูดนะครับเมื่อกี้
เออเอ่ยชื่อด้วยให้รู้กันไป
หมดแล้ว
หมดแล้วเขาแล้วเหรอหมดแล้ว
หมดแล้ว
เขาไม่
ครับผม
เอาไปพูดแล้วเหรอ
spoil เลยเอา spoil ยัง
กักสนั่นครับเออ
อ๋อใช่เออ โอเคอ่ะฝากซีรีส์ค่ะฝากซีรีส์แบบสวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นพี่ขอเริ่มที่กระไดลูกเจี๊ยบก่อน
เอาให้จึ้งอ่ะอ๋อเปลี่ยนท่านั่งดิครับ
เดี๋ยวนะมันต้องเล่นยังไงวะ
ไม่ตอดไม่ตอด
กำลังหาอยู่ว่าเอ้ย
เรียก feel เหรอ
เขาเขาบท
เรียก
โฟ
เขาบทเขา
feel
โฟมดมันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวครับก็ฝากฝากซีรีส์ด้วยนะครับผม
บทเขาบท
GELBOYS สถานะกักใจครับ อยากรู้ว่าใครโดนกักอะไรยังไงก็อย่าลืมดูนะครับ ขอบคุณครับ ดูไม่กระเทยลูกเจี๊ยบเท่าไหร่นะ
ไม่เคย
ให้ให้ให้เพิ่มจริตอีกนิดนึง
ยากจังเลยพี่พออยู่เนี้ยยากมากเลย
ฮอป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 ไงฮอปไงฮอปเออฮอปสู้
ก็
เออ
ฝากซีรีส์ GELBOYS สถานะกักใจด้วยนะจ๊ะ
โดนเส้นอีก
ชอบชอบ
ฝากด้วยนะครับ ตั้งใจทำงานมากๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค
เออ
อ่ะสายกลางของเรา
เอาแล้วโอเคก็ฝาก GELBOYS ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชอบซีนไหนก็ AirDrop มาให้ดูได้นะครับ
โคตรเชียนเลยอ่ะโคตรเชียนเลยอ่ะ
ต้องยิ้มเหยินด้วย
เออต้องยิ้มเหยินอ่ะ
เออต้องทำท่าต้องทำท่าแมวด้วยเปล่า
โคตรเชียนเลยอ่ะ
ไม่ผมมีท่านี้
เออ
อืมโอเค
โฟอีผ่านไป
โฟคิงหันไป
อืมฝากก็พูดช่องทางแบบวันช่องวันงั้นก็พูดเรียงเนี่ย
อืม
พูดก่อน
อ่ะให้บ้าบินก่อนให้บ้าบินก่อน
บาบิน
อืม
ต้องกิน
กินบ้างดิ
มะละกอปะ
อ๋อคิดมาแล้ว
ใช่
เอ้าเขาทำการบ้านเขาดีไซน์ไง
โอเคครับก็สำหรับซีรีส์
ดีไซน์
GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับผมสามารถติดตามได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาสองทุ่มครึ่ง
ลองพูดแบบบ้าบินดู
ก็พูดอย่างเงี้ยแหละ
มันไม่ว่ามี
เอาเหรอ
ว่ามินพูดไงอ่ะ
ต้องติดแบลหน่อย
ก็สำหรับซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจนะฮะ ก็สำหรับซีรีส์ GELBOYS สถานะกั๊กใจนะครับผมสามารถติดตามได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ on air ทุกวันเสาร์
เอ้ย
เยอะ
ขอซับด้วยป่ะเมื่อกี้ ก็สำหรับเวอร์ชัน Uncut นะฮะ ก็ดูรับชมผ่านแอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียวเท่านั้นเข้าใจปะโซ
อืม
อืม
หนึ่งอ่ะสามทุ่มสี่สิบห้านะครับ
สี่
ผ่านแอปพลิเคชัน iQIYI ที่เดียวเท่านั้น อ่ะหนึ่งโซ
อืม หนึ่งโซ
ก็เวอร์ชัน uncut ดูทำไม ดูเพราะว่ามีซีนที่แบบว่า
Impact Arena ไหมทีนั้น
ดุ้งใช่ Impact Arena อาจจะเดบิวต์ได้เลย
ดุ้ง อืม
อืม
โอเค
ครับผม
เย้ ขอบคุณค่ะ
นะครับ